ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะอยู่กันมายาวๆเลยนะครับนะ ก็ โคตรถูกนะครับ VIP 230 นะครับแพ็ค SM อยู่ 620 นะแพ็ค L อยู่ 1,200 นะครับ XL อยู่ 2,400 นะครับแพ็คใหญ่สุดอยู่ 2,980 แค่นี้นะครับถูกมากนะครับ มันมี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนี่เลยครับ add ไลน์นี่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ทำพวกนี้แล้วไม่เจอนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับไปกดดูได้นะครับไปผมจะถ้าใครยังไม่เจออีกเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูนะครับไป กดลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะ ว่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย 100% เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง40ท่านแล้วนะครับเดินทางมาถึง40ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับนี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับหารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะ on น้อยนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับมาดึกมากนะครับประมาณตี 3ตี 4นะก็ยัง on นะครับ นี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับ ทั้ง40ท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับเจอกัน จุ๊บจุ๊บ <coughs> โอเคนะครับเพื่อนๆผมก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะมาทดสอบหลังที่แรงที่สุดในเกมนะตอนนี้นะครับสำหรับสาย skill นะครับนะหลังนี้เลยนะครับหลังไอหัวใจนี่นะครับหลังหัวใจ นะครับ มาทดสอบกันเหมือนเดิมนะครับหลังดาบแล้วก็ลูกตาแล้วก็หลังยูนิคอร์นหลับนะครับ4หลังนะครับ นะว่าอันไหนมันจะแรงกว่ากันนะครับ ผมจะเอาหลังลูกตาเอาออกแล้วกันนะครับเพราะว่าบอสมันมีอยู่3ตัวนะหรือเอาหลังดาบออก เอาหลังลูกตาออกแล้วกันอ่ะ เพราะว่าบอสมันมี3ตัวนะครับโอ้โห นะต้องขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมฆ่าไอ้มินิก่อนนะ ตุ่ม หายเลยนะครับแรงจัด มินิดยังไงอะบอสโลกโอ้โหผมก็หลอนนะครับ ยังอยู่ไหมเอ้ยยังอยู่นะครับเพื่อนๆยังอยู่นะครับ โอเคผมจะรอ buff ตัวนี้หมดนะครับนี่เห็นไหมครับที่ผมกดเนี่ยครับ เพราะว่าถ้าผมรอ buff ตัวนี้หมดปุ๊บทุกอย่างมันก็จะรีหมดแล้วก็กด restart ครั้งเดียวแล้วก็ระเบิดตู้มเลยนะครับ ว่ามันจะกี่ M นะครับ อันดับแรกผมขอเป็นหลังดาบแล้วกัน หลังดาบเลยนะครับ หลังดาบเลยรออีกนิดนึงนะครับใกล้แล้วครับ โอเค หลังดาบ เฮ้ย ผมต้องแบบยืนอยู่ไกลๆมันนะครับเนี่ยหลังดาบไป ตุ้ม9นะครับ92นะครับประมาณนั้นนะครับ9,200,000นะ อันนี้คือหลังดาบนะครับ มาดูหลังยูนิคอร์นหลับนะครับ off ไม่มีนะครับอันนี้คือ off ไม่ จะเป็นเลยนะครับไม่มี off ที่มันเพิ่ม damage เลยนะครับ off มี off กากๆเลยนะครับ ตีบวก ตีใครบอกว่าตีบวกมีผลไม่มีผลครับตีบวกก็ไม่มีผลนะตีบวกมันเพิ่มอย่างอื่นไหมนะครับมันไม่ใช่อาวุธนะครับถ้า ตีบวกมีผลนี่ต้องเป็นอาวุธนะครับหรือประดับแค่นั้นนะครับที่มีผลนะโอเค รอมันรีก่อนนะครับ92นะครับจำไว้นะครับผมพิมพ์ไว้แล้วกัน โลกแล้วกัน92 9.2 ดาบ ต่อไปเป็นยูนิคอร์นหลับนะ ใกล้แล้วครับ โอเค buff 92เฮ้ย ยูนิคอร์นหลับแรงกว่านิดเดียวครับ 9.23 <laughs> ยูนิคอร์น ยูแล้วกันอะง่ายๆเฮ้ยใกล้เคียงกันนะครับเพื่อนๆ ผมจะเห็น damage ไหมเนี่ยเดี๋ยวให้มันเดินก่อนนะครับมันเดินมาละ เดี๋ยวมันเดินมาตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะไม่เห็น damage นะครับเนี่ย หมุนก่อนนะครับขออนุญาตหมุนก่อน โอเคหมุนก่อนนี่นะครับสูงๆเลย มันสูงได้แค่นี้ใช่ไหม โอเค ต่อไปเป็นหลัง Love นะครับหลังหัวใจนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับบัฟ97 97ครับเพื่อนๆ โหขาดเลยนะครับ ขาดไกลมากนะครับ หลังดาบกับยูนิคอร์นอ่ะใกล้เคียงกันนะครับแต่หลัง Love 97เลยนะครับ 9.7M เลยนะครับ เค แรงจัดๆครับเพื่อนๆปกติอ่ะผมตีตัวนี้ประมาณ10กว่า M นะครับ ตัวนี้คือมันไม่ถึงเพราะว่าผมไม่ได้ใส่การ์ดตีธาตุ Dark นะครับผมใส่เป็นการ์ดตีธาตุ Undead นะ มันก็เลยอาจจะเบาหน่อยนะครับลืมเปลี่ยนนะครับนี่ลืมเปลี่ยนใส่ตีธาตุ Dark นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรนะครับแล้วแค่นี้เราก็รู้ผลแล้วนะครับนะ หลังนี้นะครับแรงที่สุดแล้วนะครับ นะ หลัง Love ครับแรงที่สุดแล้วนะครับ สำหรับสาย skill นะครับแต่ สำหรับ พวกสายคิสายอะไรนี่ผมไม่แน่ใจว่าหลังไหนนะครับเพราะว่ามันเขียนบอกว่า damage ตัวเองเพิ่มขึ้น 10% นะครับ ไม่รู้ว่าคิมันจะแรง เหมือนใน skill ไหมนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเคครับ ก็ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆมีนี่ให้ผมล่าไหมเนี่ย เฮ้ยเหลือตัวหนึ่งนะครับโอ้โหรอดมาได้ยังไงเนี่ยโอ้โหตัวขยะแพงนะครับเนี่ย รอดมาเฉยนะครับ ตัวนี้มันเป็น ธาตุ Dark นะครับผมต้องเปลี่ยนการ์ดก่อน เป็นการ์ดตีธาตุ Dark นะ ผมลืมเปลี่ยนการ์ดผมก็ว่าอยู่ทำไมมันเบาๆ โอเค โอ้โหผมเปลี่ยนอะไรเนี่ย <laughs> เปลี่ยนงงจัด <laughs> เปลี่ยนตัวเดิมนะครับโอ้โหงงเลย ไปผมขออนุญาตปิด 2D ก่อนนะครับเพราะว่า งงมากเลยนะครับผมไม่ชินนะผมชินแบบธรรมดามากกว่านะครับมันจะได้กดเดินได้สบายนะครับ โอเค อยู่รอดได้ไงเนี่ยเพื่อน เจอแล้วครับ ไม่มีคนตีจริงๆนะครับ บัฟใส่เลยนะครับ ละลายเป็นน้ำนะครับ ตัวเนี้ยเราต้องมายืนติดตัวมันนะครับ ไม่งั้นพวกมันจะปล่อยลูกน้องมาตีเรานะครับ เราต้องยืนติดตัวมันเลยนะครับ ฆ่าสบายนะครับตัวเนี้ย เรียบร้อยครับ ง่าย แป๊บเดียวนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เสร็จแล้วนะครับ เหลืออีกไหม ตัวนี้ก็ drop ยากยาก มันลดแล้วนะครับ น่าจะลดแล้วแหละ ถูกมากแล้วตอนเนี้ย 600,000 เองนะครับ ปีหนึ่งอ่ะ มันถึงจะ drop <laughs> โคตรนานอ่ะ ผมเบื่อเลยนะครับ ผมไม่ไปเลยนะตัวนั้นอ่ะ drop ยากชิบหาย เฮ้ย อันนี้ขยะแพงอยู่นะครับเนี่ย 200,000 ลดลงมานิดหน่อยแล้วนะครับ ไปนะครับ ขยะแพงอยู่นะครับ ดาบเราอ่ะ นี่เลยนะครับ จะตกให้ผมไหมเนี่ย การ์ดบอสเด้งขึ้นมานี่ผมเฮเลยนะครับ เอ้า ผมมาทำไมเนี่ย โอ้โห เย็ดเค มาผิดนะครับ มันต้องตัวนี้นะครับ โอ้โห จบแล้วผม <laughs> ผิดทางนะครับ เสียคันเบ็ดเลยนะครับ ผมถอดไอ้บัฟออกก่อนนะครับ ลืม ลง100ชั้นลืมถอด ผมไม่ได้เปิดไอ้มินิไว้ด้วยดิครับ หายากนะครับเนี่ย เดินไวๆนะ จะได้แบบชิวๆ ไวมากนะครับ คือผมมาเล่นซูปโนแล้วไปเล่นหุ่นนี่ผมบอกเลยว่าเล่นบาตารุนะ อืดไปเลยนะครับ เหมือนเต่าอ่ะ เพราะว่าบาตารุมันเดินช้านะครับ เล่นซุปมาเล่น ถ้าใครเล่นซุปแล้ว จะไม่อยากไปเล่นอาชีพไหนเลยนะครับ เพราะว่ามันต่างกันเยอะครับ เอ้ามีคนมาตีแล้วนะครับ ทำไมตีไม่ตายอ่ะ ผมกลับดีไหมนะครับ หรือปล่อยให้เขาเจ้าของเดิมมาตีนะ เขาอาจจะแบบหลุดอย่างเงี้ยนะครับ โอเค ผมวาร์ปกลับเลยนะครับ คนดีนะครับผมอ่ะ คนดีของสังคมนะครับ เย็ดเข้ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าผมจะทดสอบอะไรก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ